ห้า สิ่งที่นักลงทุนส่วนใหญ่เข้าใจผิด เริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งคือ พี อี เท่ากับมูลค่าหุ้น หลายคนเนี่ยนะครับชอบไปติดตรงการดู พี อี อุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ไปคิดว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยควรจะมี พี อี เท่านี้นะครับ อย่างเช่นหุ้น A นะครับอยู่ใน กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่ง หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็น กลุ่มที่ พี อี จะค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วหลายคนเนี่ยนะครับก็จะไปคิดว่า หุ้น A เนี่ยนะครับควรจะมี พี อี ไม่เกินอุตสาหกรรมนะครับ จริงๆแล้วนะครับเราต้องไปดูรายละเอียด ไม่ใช่ว่ามาดู พี อี เอ่อ พี อี หุ้นตัวนี้นะครับควรเท่านั้นเท่านี้จริงๆไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเราควรจะเข้าไปดูกิจการของมันจริงๆนะครับ ผมเห็นหุ้นอสังหาบางตัวนะครับที่มีการเติบโตและก็ดีมากนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับ ออมองข้ามหุ้นพวกนี้ไปนะครับ จริงๆแล้วหุ้นพวกนี้เนี่ยนะครับ ถ้าคนเข้าไปเจาะลึกจริงๆเนี่ยนะครับ หลายตัวนะครับที่มันถูกกว่ามูลค่าเยอะพอสมควรนะครับ ถ้ารวมปันผลแล้วเนี่ยโอ้โหผมคิดว่า หุ้นตัวนี้เนี่ยนะครับดีดีมากเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี อี ไม่ใช่มูลค่าหุ้นนะครับ เข้าไปเจาะลึกนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยนะครับ ควรจะมี พี อี เท่าไหร่นะครับ มูลค่าควรจะเป็นเท่าไหร่ ข้อสอง หุ้นตกเท่ากับหุ้นถูก หลายคนคิดว่า หุ้นที่ร่วงลงมาแล้วนะครับ คือหุ้นที่ราคาถูกลง เอ่อหลายคนเนี่ยเข้าไปติดภาพเดิมๆของหุ้นบางตัวนะครับ ว่า หุ้นตัวนี้มันเคยดีนะครับ แล้วบางตัวเนี่ยราคามันร่วงลงมานะครับ ที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเจอจากประสบการณ์ตัวเองนะครับ คือหุ้นบางตัวเนี่ยนะครับ เราคิดว่า ตลาดนะครับ ตลาดก็คือเอ่อนักลงทุนคนอื่นนะครับ คิดผิดนะครับ แล้วก็เทขายมันลงมานะครับ แล้วผมก็เข้าไปซื้อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราคิดว่า เอ้ หุ้นตัวนี้เนี่ยนะ ราคามันต้องเด้งกลับแน่นอนนะครับ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยคิดผิด แต่จริงๆไม่ใช่ เราเองนั่นแหละที่คิดผิดนะครับ เราคิดว่าหุ้นถูกจริงไม่ใช่ครับ ราคาหุ้นมันตกตามพื้นฐานกิจการ นะครับ คือกิจการมันพื้นฐานมันแย่ลงนะครับ ราคาหุ้นมันก็ร่วงลงมาตามพื้นฐานของมัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปทำการบ้านเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าหุ้นที่มันลงมานะครับ เป็นเพราะว่าตลาดคิดผิดหรือว่าเราคิดผิดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าไปดูเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ว่ามันตกลงมาเพราะอะไรนะครับ ข้อสาม ซื้อหุ้นตอนข่าวดีนะครับ การซื้อหุ้นตอนข่าวดีอย่างเช่น ซื้อหุ้นที่งบประกาศออกมานะครับ แล้วก็มันโตมากกว่าคาดนะครับ หรือว่าผู้บริหารนะครับ ออกมาประกาศข่าวว่าจะออก product ใหม่นะครับ จะขยายกำลังการผลิตนะครับ จะ ขยายตลาดนะครับ หรือว่า เอ่อจะ ทำสินค้าเกี่ยวกับกัญชานะครับจะทำเหมืองขุดบิตคอยน์อะไรต่างๆนะครับ เอ่อหุ้นพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่มีข่าวดีนะครับแล้วราคาเนี่ยก็จะขึ้น นะครับ จำไว้นะครับว่า การซื้อหุ้นตอนข่าวดีมักจะเป็นการลงทุนที่ไม่ดีเสมอ นะครับเพราะว่าเราซื้อหุ้นตอนที่มันขึ้นเนี่ยนะครับ สักพักนะครับราคามันก็จะ ลงมานะครับหรือว่าราคามันจะไซด์เวย์ไปอีกนานพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าซื้อหุ้นตอนข่าวดีเท่ากับไม่ดีนะครับ ข้อสี่ หุ้นขึ้นไปแล้วจะไม่ขึ้นต่อ นะครับอันนี้ผมก็เจอมากับตัวเองนะครับคือหุ้นบางตัวเนี่ยนะครับเราคิดว่าเอ่อเราเห็นนะครับสมมติผมเห็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับตอนห้าบาทนะครับแล้วเราเอ่อประเมินมูลค่าว่าอีกสัก ปีหนึ่งภายในปีหนึ่งหรือว่าสองปีนี้มันจะขึ้นไปเจ็ดบาทแปดบาทนะครับแล้ว ราคามันดันวิ่งขึ้นไปก่อนนะครับแล้วเราซื้อไม่ทัน เราก็เลยคิดว่าเออหุ้นตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ขึ้นต่อก็คือเราติดในราคาต้นทุนเรานะครับ สุดท้ายหุ้นตัวนี้เนี่ยราคาก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับโดยที่เราไม่ได้ซื้อต้นทุนที่เราเห็นน่ะมันไม่แพงเราไปติดกับดักต้นทุนของเรานะครับเราก็เลยไม่กล้าซื้อนะครับก็พลาดโอกาสลงทุนไปวิธีแก้ข้อนี้ก็คือให้ดูพื้นฐานของมันนะครับว่าพื้นฐานมันดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะครับถ้าพื้นฐานมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราซื้อนะครับตอนนั้น ก็ไม่สายเกินไปนะครับ ข้อห้า หุ้นที่เซียนซื้อนะครับคือมันต้องขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยคือเซียนเนี่ยก็ผิดเป็นครับ นะครับอย่างที่สองต้นทุนของเรากับเซียนเนี่ยคนละราคากันนะครับก็คือวันที่เราไปดูและก็เห็นรายชื่อ ของเซียนนะครับติดเอ่อท็อปสิบนะครับของรายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับคือเซียนเนี่ยเขาต้นทุนเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับแต่เราเนี่ยไปดูแล้วก็เห็นหลังเขานะครับเราคิดว่าเออเราซื้อเนี่ยมันจะขึ้นจริงๆอาจจะไม่ขึ้นนะครับอาจจะไม่ขึ้นอย่างที่สามเลยนะครับเซียนเนี่ยนะครับอาจจะซื้อเพราะเหตุผลอื่นนะครับอย่างเช่นเซียนซื้อเพราะหวังปันผลนะครับในหุ้นบางตัวแต่เราซื้อเนี่ยนะครับเพราะเราหวังกำไรส่วนต่างหรือว่า capital gain นะครับเพราะฉะนั้น มันคนละเหตุผลแล้วเราไปซื้อเนี่ยนะครับบางทีนะครับมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ อย่างที่สี่เลยก็คือ เซียนเนี่ยนะครับเขาอาจจะมองยาวนะครับแต่เรามองสั้นหรือว่าเซียนมองสั้นเรามองยาวนะครับก็คือมุมมองไม่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับ เราถือไม่นานเราขายก่อนเซียนนะครับเซียนคิดว่าอีกสองปีเนี่ยหุ้นตัวนี้ราคาจะกลับมานะครับหุ้นตัวนี้ราคาจะขึ้นไปเท่านั้นเท่านี้แต่เราเนี่ยคิดว่าเออหกเดือนเนี่ยหุ้นจะขึ้นสุดท้ายนะครับเราก็ขายก่อนนะครับแล้วพอเราขายหุ้นก็ขึ้น นะครับ อ่ะสรุปนะครับห้าข้อนะครับที่นักลงทุนส่วนใหญ่เข้าใจผิดหนึ่ง พี อี นะครับเท่ากับมูลค่าหุ้นซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับต้องเข้าไปดูพื้นฐานสองหุ้นตกเท่ากับหุ้นถูกอ่าไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องเข้าไปดูพื้นฐานเหมือนกันนะครับ สาม ซื้อหุ้นตอนข่าวดีนะครับจำไว้ว่าซื้อหุ้นตอนข่าวดีมักจะเป็นการลงทุนที่ไม่ดีเสมอ สี่ หุ้นขึ้นแล้วจะไม่ขึ้นต่อนะครับอย่าไปติดต้นทุนราคานะครับแต่ให้ดูพื้นฐานว่ามันจะดีขึ้นไหมถ้าพื้นฐานมันดีขึ้นนะครับราคาก็จะวิ่งขึ้นตามพื้นฐานของมัน ห้า หุ้นที่เซียนซื้อเท่ากับต้องขึ้นนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับหุ้นที่เซียนซื้อนะครับอาจจะผิดก็ได้นะครับหรือว่าเรามีมุมมองกับเซียนไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปดูนะครับว่าเซียนเขาเห็นอะไรในหุ้นตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปทำการบ้านต่อนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีก นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ